ทุกคนเคยมีปัญหาชักโครกตันหรืออืดไหมครับลองมาดูกันตอนนี้ชักโครกบ้านผมมีปัญหาผมจะกดชักโครกนะฮะ นี่ฮะ น้ำไม่ลงฮะคืออืดเต็มนี่เลยคืออาจจะมีทิชชู่หรืออะไรไป ดันไปลูกค้าไม่พึงประสงค์ฮะหรือผ้าอนามัยก็ไม่รู้ เราทำความสะอาดให้มันแห้งก่อน ตอนนี้น้ำอืดเห็นไหมฮะ น้ำอืดผมเช็ดขอบให้แห้ง น้ำเทปใสนะฮะ เทปใสของเราเนี่ยนะฮะ เช็ดลงไป นี่ฮะ ตรงนี้มันมีรอยต่อปิดน้ำ นะฮะ ปิดทับชักโครกของเราไปเลยนะฮะ นะฮะให้มันติดกัน ง่ายๆนะครับทำเองที่บ้านได้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ซีลให้แน่นครับซีลให้แน่น แล้วก็กดชักโครกตามเดิมนะฮะ เห็นไหมฮะลงไปแล้วฮะ แล้วก็เราแกะเทปที่เรากดออก แล้วก็กดชักโครกใหม่อีกที รับรองไม่อืดฮะ เห็นไหมฮะ ลงไปหมดเลยฮะ ได้ผลฮะทดลองทำที่บ้านได้ครับ